ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ถ้าพระเจ้าทรงนำย่างเท้าของมนุษย์คนใด และคนนั้นพอใจในมรรคาของพระองค์แม้เขาล้มเขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาว เพราะว่าพระหัตถ์พระเจ้าพยุงเขาไว้ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ ต่อพระพักตร์พระองค์มีความชื่นบานอย่างเปี่ยมล้น ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเดินไปด้วยกันกับเราบนเส้นทางที่เราได้เลือกไว้ให้สำหรับเจ้า ลูกเอ๋ย เราพอใจเมื่อเจ้าปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตอย่างใกล้ชิดกับเรา แม้เรามีฤทธิ์อำนาจที่จะมอบความมั่งคั่งทุกสิ่งให้แก่เจ้าได้ทุกเมื่อ แต่นั่นไม่ใช่วิถีของเราที่มีต่อเจ้า เราอยากให้เจ้าเดินไปด้วยกันกับเราอย่างมั่นคง ไปสู่ภูเขาที่สูงใหญ่ เส้นทางนั้นสูงชันและยากลำบากและตัวเจ้าก็อ่อนแอ ลูกเอ๋ย สักวันหนึ่งเจ้าจะเริงร่าและเต้นรำบนยอดเขานั้น แต่สำหรับตอนนี้เจ้ายังคงต้องออกเดินไปอย่างช้าๆและยากลำบาก สิ่งเดียวที่เราขอจากเจ้าคือ จงก้าวเดินต่อไปโดยจับมือของเราไว้ให้มั่น เพื่อที่เจ้าจะมีกำลังเดินต่อไปในทางที่ถูกต้อง แม้หนทางข้างหน้าจะยากลำบากและมืดมิด แต่เมื่อผ่านพ้นช่วงนี้ไป เจ้าจะได้พบกับสิ่งที่เราได้เตรียมไว้ให้แก่เจ้า ลูกเอ๋ย จงเดินอยู่บนทางที่เราได้เลือกไว้ให้แก่เจ้า เพราะนี่คือวิถีแห่งชีวิตที่แท้จริง อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
มันคงจะดีกว่าเดิม ที่ขาดหายคอยช่วยกันเติมให้เต็มด้วยรักของพระองค์ จับมือไว้ ก้าวไปด้วยกันมันคงจะดีกว่าเดิม ที ขาดหายคอยช่วยกันเติมให้เต็มด้วยรักของพระองค์ นานนานไปมันก็เหงา หันมองไปไม่มีใครแบ่งเบา เมื่อยามเศร้าไม่มีคนปลอบใจไม่มีคนให้มุมมองเพิ่มเติม เดินคนเดียวอาจจะไปได้เร็วกว่าแต่เดินด้วยกันไปได้ไกล จับมือไว้ ก้าวไปด้วยกันมันคงจะดีกว่าเดิม ที่ขาดหายคอยช่วยกันเติมให้เต็มด้วยรักของพระองค์ จับมือไว้ ก้าวไปด้วยกันมันคงจะดีกว่าเดิม ที่ขาดหายคอยช่วยกันเติมให้เต็มด้วยรักของพระองค์